ดังนั้นคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็น จะเรียกว่าเป็นวิทยาศาสตร์ก็นะ แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต ที่พระเจ้าเนี่ยนั่งสมาธิแล้วสังเกตเห็นอาการจิตของท่านแล้วท่านก็บรรยายแยกออกมา ขณะจิตแค่นิดเดียวเราหลุดไปคิดเนี่ยดูสิพระองค์แยกเป็นสัดส่วนออกมา ละเอียดขนาดไหนใช่ไหม และสิ่งเหล่านี้มีในเราทั้งหมดเลย มีในเราทั้งหมด อดีตล่วงลับไปแล้ว อนาคตยังมาไม่ถึง ปัจจุบัน นะการพูดของพระองค์มีเหตุมีผล ไม่ได้พูด เป็นสำนวนภาษาเฉยๆเป็นธรรมะที่เกิดแต่เหตุอาศัยเหตุ ดังนั้นเวลาเราอ่านคำพระศาสดา เคยสงสัยไหมทำไมพระเจ้าพูดอดีตอนาคตปัจจุบันแต่เวลาเราพูดเนี่ยเราพูดอดีตปัจจุบันอนาคตใช่ไหม เราเนี่ยพูดผิดพระพุทธเจ้าพูดถูก ดังนั้นพระศาสดาจึงมีแบบฟอร์มคำพูดตลอดทั้งชีวิตไม่เคยผิดพลาดเลยคือ อดีตอนาคตปัจจุบัน เห็นไหม และพระองค์ก็บอกว่าอย่าพึ่งอะไรนะอย่าเอาอะไรเป็นที่พึ่ง เว้นแต่ตนเองและธรรมะ นะบอกพระอานนท์เลย บอกอานนท์ในการบัดนี้ก็ดี คือสมัยที่พระเจ้ายังอยู่ก็ดี หรือในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตาม จักต้องมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะ มีธรรมะเป็นประทีปมีธรรมะเป็นสรณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็น สรณะเป็นอยู่ ดูสิพระองค์ให้พึ่งสองอย่างแค่นั้นเองตนเองกับธรรมะ ตนเองจะพึ่งยังไง คนบางคนคิดว่าตัวเองก็เป็นคนไม่ดี ศีลก็บกพร่อง สมาธิก็ไม่ค่อยดีฟุ้งซ่านแล้วจะพึ่งได้ยังไง พึ่งได้ เอาจิตมาตั้งไว้ในกายของตนนั่นแหละที่พึ่งแล้ว เทคนิคพวกนี้ใครรู้พระพุทธเจ้ารู้ และพระเจ้าเนี่ยสอนเรามา 2,000 กว่าปีแล้ว นะ ข้อมูลพวกนี้มีมา 2,000 กว่าปี